โครงการคนละครึ่งสวัสดีค่ะ นุ้ย Have a Nui's Day นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักถึงวิธีการเข้าร่วมโครงการและการใช้สิทธิสำหรับประชาชนนะคะ โครงการคนละครึ่ง เป็นโครงการเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศค่ะ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนนะคะ และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อยค่ะ เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์รวมนะคะ เงื่อนไขการใช้สิทธิของประชาชนนะคะ รัฐจะช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ได้รับสิทธิจะจ่ายเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้สิทธิผ่านแอปเป๋าตังนะคะ สอง จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะคะ โดยที่ยอดรวมการใช้สิทธิคนละครึ่งเนี่ย ไม่เกิน สามพัน บาทตลอดโครงการค่ะ สาม ไม่หักสิทธิหากใช้ไม่หมดในแต่ละวันนะคะ โดยระบบจะคืนสิทธิที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ที่ได้รับสิทธินะคะ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา หกนาฬิกาของทุกวันค่ะ สี่ ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ห้า ใช้ได้เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะ ไม่สามารถใช้สิทธิคนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวนะคะ หก ตัดสิทธิหากไม่ใช้สิทธิภายใน สิบสี่ วันค่ะ โดยระบบจะทำการตัดสิทธิคนละครึ่งของผู้ที่ได้รับสิทธิตลอดโครงการนะคะ วิธีการเข้าร่วมโครงการและการใช้สิทธิสำหรับประชาชนนะคะ หนึ่ง เพื่อนๆสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ค่ะ สอง เพื่อนๆจะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนสำเร็จค่ะ สาม ดาวน์โหลดพร้อมติดตั้งและยืนยันตัวตนบนแอปเป๋าตังนะคะ ซึ่งเป็นแอปหลักในการใช้จ่ายค่ะ สี่ ได้รับสิทธิคนละครึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อวันนะคะ เวลา หกนาฬิกาค่ะ ห้า เติมเงินเข้า G Wallet และใช้จ่ายในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ หก เข้าแอปเป๋าตังและกดสแกน คิว อาร์ ร้านค้าถุงเงินค่ะ เจ็ด เสร็จสิ้นการชำระเงิน ตอนนี้เพื่อนๆก็ทราบวิธีการเข้าร่วมโครงการและการใช้สิทธิ์แล้วนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้านุ้ยก็จะมาบอกเพื่อนๆถึงวิธีการใช้งานแอปเป๋าตังกันค่ะ ตอนนี้นุ้ยต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย